นำทุกท่านเข้าสู่สารคดีที่น่าทึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ป่าอเมซอนในบังกลาเทศ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อมาดูพันไม้ชนิดหนึ่ง มันชื่อว่ากล้วยบัวสวรรค์หรือกล้วยสีชมพูนั่นเอง เราได้มาเก็บตัวอย่างไปเพื่อทำการวิจัยนะครับว่า ทำไม ปีกล้วยถึงเป็นสีชมพูแบบนี้ครับ กล้วยบัวสวรรค์เป็นกล้วยที่สดใสงดงามดอกสีชมพู แม้แต่ลูกของมันก็ดูสวยนะครับ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ของเรากำลังทำการขโมย โอ้ทำการขุดเพื่อจะนำหน่อกล้วยชนิดนี้ไปวิจัยที่ห้องแลบของเรานะครับ ว่าในกล้วยสีชมพูนี้มีสรรพคุณทางยาหรือเปล่า และตามความเชื่อของสมัยโบราณบอกว่าใครมีกล้วยชนิดนี้ปลูกไว้ในบ้านจะมีแต่ความสุข มันจะจริงหรือเปล่าเราจะนำไปวิจัยที่ห้องแลบของเรานะครับ